สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะมาทำต้มโคล้งปลาดุก หม้อดินครับผม มาดูซิว่าของที่ลุงเจิดเตรียมมีอะไรอย่างพ่อง ตามมาครับ มาดูของที่เราเตรียมครับ มีอะไรอย่างพ่องมาดูครับ ต้มโคล้งปลาดุกก็มีปลาดุกครับผมนี่ ปลาดุก ทอดกรอบเรียบร้อยแล้วครับผม ปลาดุกมันก็จะมี พริกครับผมพริกขี้หนู กระเทียม เราจะใส่หอมแดงจีไปตัวนะครับ ไม่ได้ตำนะครับหอมแดงนะ มีเกลือ มีข่าขมิ้นครับผม มีตะไคร้ใบมะกรูดครับ เราจะใส่ผักนี่ไปตัวนะครับผัก ใบกระเพราครับผมนะใบกระเพราและผักชีฝรั่งต้นหอมผักชีครับผม ต้มของนี่ผมจะใส่นี่ไปตัวนะครับนี่เห็ดฟางและมะเขือเทศครับผม ปรุงรสด้วยนี่ชูรสน้ำปลาเหมือนเดิม ความเปรี้ยวนี่ก็จะได้จากมะขามครับผมมะขามกับ มะนาวครับผม ใส่พริกแห้งคั่วไปตัวครับน่า แล้วเรามาดูทำขั้นตอนแรกก่อนครับเอา พริกไปตำนะครับเดี๋ยวใส่หม้อแกงนะครับ
ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาอันตะไคร้มาทุบก่อนครับ ทุบแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ เราจะมาต้มกับ ใส่น้ำต้มโคล้งครับเพื่อความดับคาวของปลานะครับ ทุบสัก3หัว หั่นเสร็จแล้วเก็บไว้ก่อนครับ เอาข่ามาซอยครับ ข่ามี2กีบ เอาซอยเก็บไว้ก่อนครับ ต้มยำเฮานี่จะต้องมี ตะไคร้ข่าขมิ้นใบมะกรูด พริกขี้หนู มันนี้ครับเป็นตัวนำนะครับต้มยำนะครับ ซอยข่าเสร็จแล้วก็เอาเก็บไว้ก่อน เอาขมิ้นมาซอยครับ ขมิ้นนี่เราจะตำกับน้ำพริกครับผม ตำกับพริกขี้หนู เอามันมะเขือเทศมาซอยไปก่อนครับ มะเขือส้ม ใส่ไปหน่อยครับเพิ่มความ เปรี้ยวความหวาน เอาซอยมะเขือส้มแล้วก็เอาหอมป้อมเปอร์มาซอยครับผม ผักชีฝรั่งครับ ต้มโคล้งนี่ต้องใส่ผักชีฝรั่งตัวนะครับมันจะล้ำครับ เอาซอยเก็บไว้เดี๋ยวเอามาใส่ทีเดียวครับมันไม่ได้ยุ่งยากทีหลังครับ ถ้าเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ มันจะย่อยหน่อยตอนที่เราเตรียมของนะครับ ละเอียดหน่อย เอาต้นหอมผักชีมาซอยครับ เตรียมของให้เรียบร้อยนะเวลาปรุงในคำเดียวครับ มันจะจ้าครับของการเตรียมของนะครับทำกับข้าวแต่ละครั้งนี่นะ เอาพริกขี้หนูกระเทียม มาตำครับ มาโขกมาตำ ตำมาต้องละเอียดมากครับเอาพอแหลกๆ ต้มโคล้งมันจะมีรสเปรี้ยว รสเผ็ด รสเค็มรสหวานครับ เอาตักใส่ถ้วยไปก่อนครับเรียบร้อยแล้ว ผมก็ลืมมันตำมัน ขมิ้นครับเอาขมิ้นมาตำต่อ ปกติจะต้องตำตึงงั้นพริกขี้หนูกับกระเทียมนี่ครับ ลืมแต่เลย <laughs> เนี่ยคนเฒ่าคนแก่ไปครับ <laughs> ตำเสร็จแล้วก็เอามาตักไว้ครับเดี๋ยวเราจะมาใส่หม้อแกงครับ ขมิ้นเพิ่มสีสันนะครับ เป็นสมุนไพรด้วยครับ วันนี้นะขิงข่าขมิ้นตะไคร้เป็นสมุนไพร บ้านเฮานะครับ มันมีพิษมีภัยเลยครับกินดีๆครับกินบ่อยๆดีมากเลยครับ น้ำเราก็เดือดแล้วครับ ใส่อัน ตะไคร้ใบมะกรูดข่าที่เราซอยตะกี้นะครับลงหม้อเลย ใส่พริกขี้หนู กระเทียมขมิ้น ที่โขลกตะกี้นะเอาลงหม้อไว้ก่อนครับ ให้มันน้ำ ตะไคร้ไอ้สมุนไพรนี่มัน มันได้ ออก รสชาติออกกลิ่นออกมาก่อนครับเดี๋ยวก็ใส่อันอย่างอื่นลงไปนะครับ เอาหอมแดงที่เราจีตะกี้นะครับมาใส่แล้วครับโอ้หอมมาก ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำ เอาเกลือครับใส่ไปประมาณปรุงรสเนาะประมาณช้อนครึ่งพอแล้วครับเนาะ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาไปแหม ขั้นตอนต่อมาลุงเจิดก็จะใส่อัน น้ำมะขามเปียกครับเราจะปรุงรสแล้วครับผม ใส่ไปประมาณสัก3 ปะ3 ทัพพีนะครับ ค่อยๆใส่ไปครับถ้ามันแบบ เปรี้ยวเราก็เติมได้ครับผม เพิ่มความเปรี้ยวโดยใส่น้ำมะนาวสัก2 ช้อนนะครับ นะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาไปสัก2 ช้อนครับ ปรุงรสให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยเอาปลามันลงนะครับ ใส่ชูรสไปประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับผม ใส่เห็ดฟางที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปครับแน่ต้มกองวันนี้มีเห็ดฟางตัวนะครับเพิ่มความ อร่อยของ ต้มยำของเราครับ ใส่มะเขือเทศลงไปครับ ภาษาอังกฤษว่า tomato ขั้นตอนต่อมาลุงเจิดจะใส่อันปลาที่เราทอดกรอบนะครับผมลงไปครับผม ใส่ลงไปนะครับใส่หมดเลยครับ โอ้ตก2 แว่น <laughs> เป็นยังครับเดี๋ยว ทื่อน้ำโชคจัดการ <laughs> มันกรอบเกินครับมัน กระเด็นออกมา <laughs> คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วปิดฝาไว้สักกำนะครับ ขั้นตอนต่อมาเขาก็จะเอา ผักมาลงแล้วครับผมใส่ใบมะกรูด ใบ กระเพรา ใส่ พริกแห้งที่เราคั่วตะกี้นะครับเอามา ฮักๆใส่ไปตัวครับเพื่อเพิ่มความเผ็ดความสีสันให้มันหอมให้ มันน่ากินน้อยครับ ขั้นตอนนี้ก็บะหมี่แล้วครับ คนให้เข้ากันก่อนแล้ว ก็ต้องชิมสักหน่อยก่อนครับ ว่ารสชาติ ไปทางใดเนาะ เมื่อรสชาติโอเคแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แน่ต้มโคล้งปลาดุก หม้อดิน พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ลองไปทำดูนะครับ ขั้นตอนต่างๆก็บ่ค่อยยากเท่าใดนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลุงเจิดก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับผม ขอให้ท่านทุกคน ฝากกดติดตามครัวลุงเจิดด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม ถ้าคลิปแต่เช้าผมผ่านมาผม เห็นแล้วก็ถ่ายมา น่าดูครับผมเนาะ ภาพสวยๆครับ การ ดำนาหาดูได้ยากนะครับผม